วันนี้จะเป็นการวิเคราะห์ภาพเชิงเลขนะคะ โดยการนำภาพดาวเทียมความละเอียดปานกลาง หรือดาวเทียม Landsat 8 มาใช้ในการวิเคราะห์เชิงเลข หรือเป็นการแปลตีความด้วยการใช้คอมพิวเตอร์ในการแปลภาพออกมาเป็นแผนที่นะคะ ขั้นต้นเมื่อเราดาวน์โหลดข้อมูล Landsat ออกมาแล้ว นะคะ หลังจากนั้นข้อมูล Landsat ที่เราดาวน์โหลดเข้ามาแล้ว มันจะแยกออกมาเป็น ตามจำนวน band ที่เครื่องตรวจวัดสามารถตรวจวัดได้ ซึ่งเครื่องตรวจวัดของดาวเทียม Landsat จะสามารถตรวจวัดได้ทั้งหมด นะคะ มีทั้งหมด 11 band เวลาดาวน์โหลดออกมา ตัวชั้นข้อมูลของภาพดาวเทียมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 11 layer ตามจำนวน band ของเครื่องตรวจวัดสามารถตรวจวัดได้ แยกออกเป็นชั้นๆนะคะ หน้าตาของผลลัพธ์ในการดาวน์โหลดภาพดาวเทียม Landsat หรือดาวเทียมความละเอียดปานกลางตัวนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นดังนี้ค่ะ ผลจากการดาวน์โหลดออกมาแล้ว จะอยู่เป็นโฟลเดอร์นะคะ โฟลเดอร์จะมีหน้าตาแบบนี้ ซึ่งโฟลเดอร์นี้ก็จะเป็นชื่อของตัว ข้อมูลที่ดาวน์โหลดอัตโนมัตินะคะ ก็จะบ่งบอกถึง ตัว ชื่อดาวเทียมนะคะ เลเวลที่เราดาวน์โหลด แล้วก็จำนวน path แล้วก็ row ของข้อมูลที่เราดาวน์โหลด ถัดมาที่เราต้องรู้ก็คือตัว ช่วงเวลาของภาพที่เราโหลดมา อันนี้เป็นภาพปี 2021 นะคะ ในเดือน 2 วันที่ 14 ค่ะ เมื่อเราเปิดมานะคะ ดาวน์โหลดเสร็จเปิดออกมา จะพบว่าข้างในมีชั้นข้อมูลค่อนข้างเยอะ มีหลาย layer มากนะคะ ตัวที่บ่งบอกถึงชั้นข้อมูลในแต่ละช่วงคลื่นหรือ band นะคะ ก็ลงท้ายด้วย B ค่ะ ก็คือมี B1 ถึง B11 นะคะ เนื่องจากดาวเทียม Landsat มีจำนวนช่วงคลื่นที่ตรวจวัดได้ทั้งหมด 11 ช่วงคลื่นนะคะ อันนี้เราจะเห็นว่ามีทั้งหมดก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และ 11 นะคะ ตัวนี้แต่ละช่วงคลื่นหรือแต่ละ band ยังแยกกันอยู่เป็นคนละ layer เราลองเปิดข้อมูลดูกันก่อนนะคะ เปิดที่ band 1นะคะ band 1จะเห็นว่าตอนนี้ภาพยังเป็นภาพขาวดำอยู่ เนื่องจากมี band เดียว มีช่วงคลื่นเดียวนะคะ ก็จะเป็นช่วงคลื่นเป็นข้อมูลที่แสดงค่าความสว่างตั้งแต่ 0 ถึงค่าจำนวน 16 บิตนะคะ เราดูที่ ตัวภาพดาวเทียมปกติ เวลาเราไปใช้งานจริงๆ เขาจะใช้เป็นดาวเทียม ภาพดาวเทียมที่มีการผสมสีแล้ว อย่างเช่นตัวนี้นะคะ คือมีการผสม RGB เป็นสี 3 2 ก็คือเอาช่วงคลื่น ของ band 4 มาใส่ในสีแดง เอาช่วงคลื่นของ band 3 มาใส่ในสีเขียว แล้วก็ช่วงคลื่นของ band 2 มาใส่ในสี blue นะคะ ซึ่งก็จะปรากฏเป็นสีเสมือนจริงแบบนี้นะคะ แต่ณปัจจุบัน แต่ณตอนนี้นะคะ จากการดาวน์โหลดข้างต้นของข้อมูลดาวเทียม มันจะแยก band กันอยู่ ก็คือ band 1ก็จะปรากฏแบบนี้ band 2นะคะ ก็จะเป็น สีแบบนี้นะคะ ก็ยังเป็นขาวดำอยู่ ทีนี้ในการที่จะเตรียมข้อมูลเพื่อใช้ในการ display หรือนำเสนอข้อมูล แต่ณตอนนี้นะคะ จากการดาวน์โหลดข้างต้นของข้อมูลดาวเทียม มันจะแยก band กันอยู่ ก็คือ band 1ก็จะปรากฏแบบนี้ band 2นะคะ ก็จะเป็น สีแบบนี้นะคะ ก็ยังเป็นขาวดำอยู่ ทีนี้ในการที่จะเตรียมข้อมูลเพื่อใช้ในการ display หรือนำเสนอข้อมูลที่เป็นสีต่างๆได้ เราจะต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่า
Composite Band.
หรือการนำชั้นข้อมูล band ทั้งหมดที่เราต้องการนำไป วิเคราะห์ต่อเนี่ย เอามา stack รวมกัน หรือเอามาเป็นรวมกันเป็น 1 ชั้นข้อมูลหรือ1 layer นะคะ ตอนนี้ชั้นข้อมูลเราของภาพถ่ายดาวเทียมที่ดาวน์โหลดมาแยกเป็น 11 layer ตามจำนวน band นะคะ นี้ถ้าเราจะเอาไปใช้งานต่อ ข้อมูล Landsat เราจะใช้ตามจำนวน band นะคะ ก็จะเห็นว่าค่าที่มีความละเอียดเชิงพื้นที่ที่อยู่ในหน่วยเดียวกันนะคะ ความละเอียดเชิงพื้นที่ที่มี ขนาดเท่ากันนะคะ ก็จะมีก็คือ band 1 band 2 band 3 band 4 ถึง band 7 นะคะ ข้ามไปเป็น band 9 ส่วน band 10 กับ band 11 นี้ ก็คือความละเอียดก็จะเป็นที่ 100 เมตรนะคะ โดยส่วนมากในการ
Composite Band.
จะนำ ช่วงคลื่นที่มีค่าความละเอียดเชิงพื้นที่หรือ spatial resolution ที่มีขนาดเท่ากัน เอามาทำการ รวมกันนะคะ ไม่นิยมเอาความละเอียดเชิงพื้นที่ที่ต่างกันเอามารวมด้วย รวมได้ไหมรวมได้ค่ะ แต่ว่าไม่นิยมนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเวลานำมาเสนอ หรือว่านำไปวิเคราะห์ต่อ ค่าความละเอียดเชิงพื้นที่มันไม่เท่ากัน มันอาจจะมีผลต่อการวิเคราะห์อาจจะเกิด error ได้ในช่วงถัดไปนะคะ แต่ตอนนี้เวลาเราจะรวมเราก็จะพิจารณาเอาที่มีความละเอียดเชิงพื้นที่เท่ากันนะคะ ก็คือเป็น 30 เมตรนะคะ ก็จะเป็น band 1 band 2 band 3 band 4 band 5 band 6 band 7 และ band 9 นะคะ รวมทั้งหมด 8 band ค่ะ เรามาเริ่มกระบวนการ
Composite Band.
เมื่อเราเปิด ตัวโปรแกรมนะคะ ตัวนี้ตัวโปรแกรม ArcGIS นะคะ ซึ่งเราได้ข้อมูลที่ดาวน์โหลดมาแล้วเป็นภาพ Landsat ของปี 2021 มีทั้งหมด 11 band แต่ band ที่เราจะใช้จริงๆ อย่างที่ดูรายละเอียดเมื่อกี้นะคะ ก็คือ band 1 band 2 band 3 band 4 band 5 band 6 band 7 ข้าม band 8 ไปนะคะ แล้วก็เอา band 9 ก็คือเอา band ที่มี resolution เท่าๆกัน เรานำข้อมูลเข้าในโปรแกรมให้ครบตามจำนวน band ที่เราต้องการใช้เลยค่ะ ตอนนี้คือ band 1นะคะ band 1เอาเข้ามาแล้ว band 1สังเกตก็คือตัวท้ายของ layer นะคะ จะต่อท้ายด้วย B1 นะคะ ก็คือ band B1 B2 band 2ค่ะ เอาเข้ามาตามจำนวน band ที่เราต้องการเลยค่ะ B3 B4 B5 B6 B7 B8 ข้ามไปนะคะ เนื่องจาก resolution คนละอย่างกันนะคะ แล้วก็เอา B9 นะคะ นี้ขอจัดลำดับของข้อมูลนะคะ เนื่องจากเวลาเราทำลำดับของการนำเข้า band มีผลต่อ output นะคะ เราก็จะต้องจัดเตรียมชั้นข้อมูลให้พร้อมก่อน เนื่องด้วย 1 เราจะได้ไม่สับสน 2 ผลลัพธ์ที่เราต้องการจะได้ไม่มีความผิดพลาดนะคะ ก็คือลำดับของการนำเข้าตัว band หรือตัว layer มีผลต่อ output ถ้าเรานำเข้า band 1เป็นลำดับที่ 1 output ก็จะเอาตัวนำเข้าที่1นะคะเป็น band ที่ 1 ตัวนำเข้าที่ 2 เป็น band ที่ 2 ตัวนำเข้าที่ 3 เป็น band ที่ 3 เรียงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นอยู่กับลำดับการนำเข้าแสดงว่า ถ้าตรงนี้เรานำเข้าทั้งหมด8 layer ตัว B9 เราเข้าเป็นลำดับที่ 8 B9 หรือ band 9 ก็จะกลายเป็น band ที่ 8 ของ output ที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ตอนนี้เราจัดการข้อมูลการนำเข้าเรียบร้อยแล้วก็คือเรียงลำดับเพื่อความเข้าใจในการเข้าสู่ process
Composite Band
เราเตรียมข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราไปหาเครื่องมือในการทำเครื่องมือที่ใช้ก็จะอยู่ในกล่องแดงนะคะ Arc Toolbox ค่ะ เปิด Arc Toolbox ออกมานะคะ ฟังก์ชันนะคะจะอยู่ที่กล่องแดงที่ชื่อว่า Data Management อยู่ภายใต้ที่ชื่อว่า Raster และ Raster Processing ค่ะ จะเห็นเครื่องมือที่ชื่อว่า Composite Band เปิดเครื่องมือเข้ามาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของฟังก์ชันหรือเครื่องมือของ Composite Band นะคะ ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือมีตัวให้เซตค่าอยู่ 2 ส่วนหลักๆก็คือ 1 คือส่วนของ Input Raster และส่วนที่ 2 คือ Output Raster นะคะ ส่วนด้านแรกก็คือ Input Raster ก็จะให้ Input ก็คือนำเข้าชุดข้อมูล raster ที่เราต้องการใช้ในการทำเป็นผสม band ของเรานะคะ ผสมเป็น 1 ชั้นข้อมูลของเรา อย่างที่เราเรียบเรียงชั้นข้อมูลไว้แล้ว คือเรียงลำดับจาก B1 ถึง B9 เป็น 8 ชั้นข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราก็นำเข้าได้เลยค่ะ ทีละ band ตามลำดับนะคะ แล้วก็ B1 เข้าก่อนค่ะ ตามด้วย B2 ค่ะ และตามด้วย B3 B4 B5 B6 B7 และ B9 ค่ะ แล้วก็ลองเช็คก่อนที่เราจะกด run นะคะ ก็มี 1 2 3 4 5 6 7 9 ค่ะ ครบตามที่เราต้องการนะคะ ทั้งหมด 8 band ก็คือ band ที่ 1 2 3 4 5 6 7 และ 9 นะคะ หลังจากนั้นมาเซตตัว output raster นะคะ ตอนนี้ค่ะ output ขอเก็บไปที่โฟลเดอร์ default ของเครื่องนะคะ อยู่ที่ฐานข้อมูลของตัว ArcGIS นะคะ ตั้งชื่อตามนี้เลยนะคะ กดโอเคค่ะ ผลลัพธ์ของการ Composite Band นะคะ ก็จะปรากฏด้านซ้ายมือค่ะนะคะก็ถ้าเราเปรียบเทียบตัวอย่าง Input นะคะ Input จะเป็นแค่ band เดียวในแต่ละ layer นะคะ ก็เห็นว่ามันจะแสดงค่าแค่เป็นช่วงเฉดสีขาวไปถึงดำใช้แค่ช่วงค่าเดียวนะคะ แต่ทีนี้ถ้ามาใช้เป็น Output ของ Composite Band คือนำ band แต่ละหลาย ๆ band เนี่ยเอามา stack รวมกันแล้ว ก็จะสามารถผสมสีได้ การนำเสนอภาพก็จะกลายเป็นนำเสนอด้วย RGB หรือ Red Green Blue แบบนี้นะคะ ก็คือสามารถเปลี่ยนช่วงสีได้ตามช่วงคลื่นที่เราต้องการ อย่างเช่น ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็น default เครื่องมันจะขึ้นเป็น 1 2 3 คือ Red เป็น band 1 Green เป็น band 2 Blue เป็น band 3 ซึ่งถ้าตามคุณสมบัติของดาวเทียม Landsat แล้ว ก็สีปัจจุบันที่นำเสนออยู่ในหน้าจอตอนนี้ ก็จะยังไม่ใช่สีผสมจริงนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามซูมไปในพื้นที่ที่เราคุ้นเคยอย่างเช่นก็คืออำเภอเมืองนะคะ เราก็จะทดสอบนะคะ ตอนนี้ยังเป็นสีที่ยังไม่ใช่สีผสมจริง หรือสีตามธรรมชาติที่เราพบเห็นนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนก็คือนำ band ช่วงคลื่นนะคะเนี่ยช่วงคลื่นที่ตรงกับสีที่เรากำลังนำเสนอ อย่างเช่น ถ้าสีแดงเราต้องการเอา ถ้าเป็นสีธรรมชาติ การแสดงแบบสีธรรมชาติคือเอาช่วงคลื่นที่เป็นช่วงคลื่นหรือ band ที่เป็นสีแดงเอามานำเสนอนะคะ ให้ตรงกับสีที่เรากำลังนำเสนอ เรากลับไปดูที่ตารางคุณสมบัตินะคะ เรากลับไปเช็คก็ได้ค่ะว่าช่วงคลื่นใดเป็นสีแดงนะคะ หรือหมายเลข band ใดเป็นสีแดง ตอนนี้เรากลับไปดูนะคะ ก็คือถ้าเป็นสีแดงคือช่วงคลื่นแต่ 0.6.4 ถึง 0.6.7 ตัวเนี้ย มันคือ band 4นะคะ เรากลับเช็ค blue green red นะคะว่าโอเค red คือ band 4 green คือ band 3 blue คือ band 2นี้อันนี้มันเป็นคุณสมบัติของแต่ละดาวเทียมนะคะ แต่ละดาวเทียมก็จะมีจำนวน band ที่แตกต่างกันออกไป เราก็ต้องเช็คว่า band 1ของเขาของดาวเทียมนั้น เครื่องตรวจวัดเขาเป็นช่วงคลื่นใดนะคะ แต่ละอันจะไม่เหมือนกันก็เช็คคุณสมบัติเอา ตอนนี้เราใช้ดาวเทียม Landsat กับคุณสมบัติตัวนี้ก็คือ band 2เป็น blue band 3เป็น green band 4เป็น red นะคะ เราก็จะใช้ช่วงคลื่นนี้ในการผสมสี ก็คือ red จะกลายเป็น band band 4นะคะเมื่อกี้ที่ดูจากตาราง blue green ค่ะขอโทษค่ะ green กลายเป็น band 3ส่วน blue กลายเป็น band 2นะคะ ตอนนี้สีจะใกล้เคียงความเป็นจริงแล้ว เราจะเห็นว่า หน้าจอก็จะเห็นโอเคต้นไม้ก็จะเป็นสีเขียวป่าก็จะมีความเป็นเขียวแล้วก็มีความคล้ำๆของบางพืชพันธุ์อยู่นะคะน้ำก็จะมีสีทั้งสีฟ้าสีน้ำเงินเมืองก็จะออกสีขาวๆสว่างๆแต่จะพยายามหาพื้นที่ที่ ชัดเจนให้หน่อยนะคะอย่างตัวเมืองตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าแหล่งน้ำก็จะเป็นสีเขียวน้ำเงินน้ำเงินทุ่งนาหรือไร่ต่างๆนะคะก็จะเป็นสีแบบดินโล่งแล้วก็มีสิ่งปกคลุมเล็กน้อยนะคะตัวอาคารก็จะเป็นสีสว่างๆเกาะกลุ่มกันอย่างนี้นะคะอันนี้คือถ้ามองโดยภาพรวมคือเป็นสีผสมจริงแล้วนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เรานำข้อมูลไปใช้งานจริงๆอันนี้คือภาพจากการผสมหรือ Composite Band แล้วนะคะเราก็จะสามารถผสม band ให้ เป็นช่วงสีที่เราต้องการเน้นวัตถุบางอย่างบนโลกได้อย่างเช่นตอนนี้เป็นสีผสมจริงก็คือจะกลายเป็นสีตามที่ตามนุษย์มองเห็นทั่วไปนะคะก็ต้นไม้โดยส่วนมากก็เป็นสีเขียวต้นไม้เล็กๆก็จะเป็นเขียวอ่อนๆอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ค่อนข้างหนาแน่นที่อยู่บนภูเขาหรืออยู่บนป่านะคะส่วนกลุ่มสีแดงอาจจะเป็นพวกพืชพันธุ์ที่ มีความเขาเรียกว่าไม่ได้หนาแน่นมากหรือเป็นที่มีสามารถดินมันสามารถสะท้อน พืชพันธุ์ที่ปกคลุมดินมันสามารถโผล่และสะท้อนออกมาจากพืชพันธุ์เหล่านั้นได้คือยังเป็นไม่ได้ปกคลุมหนาแน่นมากนะคะก็และบริเวณที่เป็นต้นไม้โดยปกติก็เห็นจะเป็นสีเขียวบ้างอะไรบ้างนะคะอันนี้ยังเป็นสีผสมจริงอยู่ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเน้นสี ให้มันเป็นสีตาม อันนี้คือสีผสมจริงก็จะเป็นสี3 2เหมือนเมื่อกี้ที่เราเล่นไปนะคะถ้าสมมุติเราจะไปเน้นเรื่องการดู พืชพันธุ์เน้นพืชพันธุ์ให้เป็นสีที่มันสามารถแบ่งได้ชัดเจนตอนนี้แบบพืชพันธุ์มันยังเป็นสีแบบยังไม่ได้ชัดเจนหรือแจ่มหรือมันสามารถเขาเรียกว่าแบ่งแยกได้ชัดเจนนะคะลองเอา ช่วงคลื่นที่สามารถสะท้อนหรือตรวจวัดพืชพันธุ์ได้ดีก็คือช่วงคลื่น near infrared มาแสดงอยู่ในช่วงสีแดงนะคะอันนี้ตามปกติคนแปลเขาจะนิยมใช้เป็นสีแดงเรามาเล่นกันดูนะคะถ้าเป็นสีแดง near infrared จะอยู่ในแบนด์5นะคะ อันนี้เน้นพืชพันธุ์เป็นสีแดงเนื่องจากพืชพันธุ์สะท้อนได้ดีในช่วงคลื่นที่5หรือช่วงคลื่น near infrared นะคะก็จะเห็นว่าบริเวณภูเขาเมื่อกี้ที่เห็นเป็นสีเขียวๆเข้มๆบางทีเราแยกไม่ออกว่ามันเข้มกับเขียวเฉยๆอะไรมันสมบูรณ์กว่ากันทีนี้ถ้าเราเอาตัวช่วงคลื่น near infrared มา display เป็นสีแดงนะคะจะเห็นว่าถ้าช่วงคลื่น near infrared เป็นช่วงคลื่นที่สะท้อนพืชพันธุ์ได้ดี ถ้าพืชพันธุ์สมบูรณ์ก็จะสะท้อนช่วงคลื่นเนียอินฟราเรดที่เรากำลัง display อยู่ในช่วงสีแดงได้ ตอนนี้ถ้าตรงไหนเป็นบริเวณที่สีแดงสดหรือสีแดงหนาแน่นมาก ก็จะบ่งบอกถึงว่าตรงนั้นคือความสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ตรงนี้นะคะเป็นป่าตรงบริเวณ สนามบินก็เห็นว่ามีความเป็นสีแดง แต่ว่าสีแดงอาจจะไม่ได้แดงสมบูรณ์ทั้งพื้นที่นะคะ ก็จะมีแดงเข้มแดงหม่นบ้าง เราสามารถตรวจสอบความสมบูรณ์ ทีนี้ตอนนี้ก็จะเห็นว่ากลุ่มของพืชพันธุ์ที่สมบูรณ์ก็จะเป็นกลุ่มสีแดงสด พืชพันธุ์ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะเป็นสีแดงอมน้ำตาลหรืออมเหลืองอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเริ่มมีการสะท้อนในช่วงคลื่นเนียอินฟราเรดได้น้อย ความเป็นพืชพันธุ์ หรือองค์วัตถุบางอย่างที่มันสะท้อนในช่วงคลื่นเนียอินฟราเรดเนี่ยมันไม่สมบูรณ์แล้ว อย่างเช่นความชื้นในใบนะคะ โครงสร้างใบไม่สมบูรณ์ ทีนี้ถ้าเป็น ช่วงชุมชนนะคะ การผสมแบบนี้ก็จะเห็นว่ามันทำให้ชุมชนโดดเด่นถัด เขาเรียกว่าสามารถแบ่งแยกออกจากภาคพื้นดินหรือตัวต้นไม้ได้ ก็คือการผสมเป็น 5 4 3 เนี่ยนะคะ ก็เห็นช่วงอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เป็นสีฟ้าหรือสีขาว ถนนเราก็จะเห็นเป็นสีฟ้าและสีเทาแบ่งแยกออกมานะคะ น้ำก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้ม สีค่อนข้างเข้ม ตรงนี้ก็จะเป็นสวนก็จะเห็นว่าเป็นสีแดงก็จะดูได้ชัดเจน บางคนอาจจะมองได้ชัดเจนกว่าการมองภาพสีผสมจริงธรรมดาก็ได้นะคะ อันนี้คือกระบวนการพื้นฐานในการรวม band นะคะ จากที่เราดาวน์โหลดข้อมูลพื้นฐานจาก Landsat มาที่กำลัง ที่ดาวน์โหลดมาแล้วแยกกันเป็นคนละ band หรือคนละ layer อยู่ เวลาทำงานจริงๆนะคะ จะต้องทำกระบวนการนี้ก่อนก็คือการ Composite Band รวม band ให้กลายเป็นชั้นข้อมูลหนึ่งภาพเดียวกันก่อนนะคะ คือเอาแต่ละ band มาซ้อนทับกันให้กลายเป็นหนึ่งภาพนะคะ โดย band นั้นต้องพิจารณาคือ 1 เป็น band ที่เราคิดว่าจะได้ใช้งานต่อไป ก็คือเอาไปพิจารณาเรื่องต่างๆ ตามเป้าหมายของงาน อย่างเช่นเรื่องเมือง เรื่อง สิ่งแวดล้อมของ ต้นไม้ป่าไม้แหล่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือพิจารณาช่วงคลื่นที่เราจะนำไปใช้งานต่อ และ 2 ก็คือพิจารณาเรื่องความละเอียดเชิงพื้นที่หรือขนาดของพิกเซลที่เราจะเอามาซ้อนทับกัน หรือจะเอามา stack นะคะ ต้องเป็นช่วงคลื่นที่มีขนาด spatial resolution หรือขนาดพิกเซลที่มีขนาดเท่ากันนะคะ มันถึงจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้พัฒนาในการวิเคราะห์ต่อไปได้อย่างถูกต้องค่ะ อันนี้ก็คือจบในเรื่องกระบวนการ Composite Band แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำส่งไปสู่การวิเคราะห์ต่อและเราเตรียมข้อมูลขั้นพื้นฐานได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์ต่อในช่วงถัดไปค่ะ